อ้วนเลี้ยงให้เขานะ หวานได้ดีก็ถูเด้อสิ
อ๋อ มาหาลัก บ่แม่นลักดอกพี่น้องเก็บหมากอิหยังก็ เขาเอิ้นหมากหยังเนี่ย
มอนเบอรี่
งอนเบอร์รี่ว่าซั่น
อืมมอนเบอรี่
เดี๋ยว พี่น้องเบิ่งเออ
หรือว่าท่านบ้านเขาเอิ้นเอิ้นหยัง
บักหมอน
บักหมอน
บ้านเราเอิ้นบักหมอนนั่นแหละ
พี่
นี่ครับเบิ่ง
งามว่ะ
หน่วย ใหญ่ๆดำๆเอา
หวานหวาน แพงด้วยนี่
กินโซจักคำเด้อ
ฮะ
กินโซหน่วยหนึ่ง อืม
อร่อย
หวานซั่นครับ
หวาน
นี่แหละครับผลไม้อีสานเรา ผล <coughs> ผลไม้อีสาน
มันโดน
<coughs> อืมครับต้นบักใหญ่เลยพุ่น ต้น ใบหมอนเราคันบ้านเราเอ้อ
ไปเลยใช้ต้มไก่ ระวังล่ม
ใบก็มีประโยชน์ใส่ต้มไก่ แซ่บ บ้านเรา หมากก็กินได้
โดกผลเห็นบ่
ขอบคุณครับเบิ่งซูมใกล้
อืม
ๆสวยๆเลยลูกสวยๆสุกๆ
หวานต้นนี้อร่อย
ลูกสุกๆสวยๆเลยพุ่นครับได้เป็นถุงแล้วถุงบักใหญ่แล้วพุ่น
แพงเงินไว้จะซื้อเลข
หมากไม้เกาหลี
แพงเงินไว้จะซื้อเลขมาหาเก็บน้ำข้างทางเอา
เกาหลีจักเขาเจ้ากินบ่รู้บ่ฮู้บ่เคยเห็น
บ่
มีแต่บ้านเฮานี่แหละครับกินพุ่นต้นบักใหญ่เลย สำหรับผู้มักเนาะครับเนาะ ผู้บ่มักก็บ่แซ่บคือว่านั่นแหละ เนาะโอ้แต่ว่านี่บ่ปานใด ค่ำแหน่จักหน่อยเนาะครับพี่น้อง มืดแหน่ค่ำแหน่จักหน่อย พอแล้วบ่
พอเนี่ย
ใส่ละใส่เบิ่งดูได้หลายบ่ โอ้ครับ สวยงามพออันนี้ได้อยู่พอแก้ขัด
ปิดลายมันเละ ค่อยมาเอาไหม
อยาก อยากก็สิย่างมาปิดเอาล้อนี่แหละครับเนี่ยพุ่นต้นบักใหญ่เลยพุ่นดำ สุกสุกแล้วมันก็ออกดำเนาะคัน บ่ทันสุกก็สิเป็นหน่วยแดงๆจักหน่อยนี่
อืม ก็สุกกระสมมันก็จะเปรี้ยว
อืม เอา โซพี่น้องอีกจักหน่วย
ซิมเบิ่งหน่อยนี่
อืม
อืมเปรี้ยวอันเนี้ย
หน่วยใดนี่
หน่วยบ่สุกเปรี้ยว
หน่วยบ่สุกก็สิส้ม นี่ครับ หน่วยสุก
แม่ไปกินส้มได้เลยอย่างน้อยเนี่ย
หน่วย หน่วย
กินกับพริกเกลือไหม
ครับ
อันนี้หวาน
หวานว่าซั่น
ไหม
แต่ว่ากินบ่เป็น บ่เคยกิน แล้วก็
เขากันเลย
ไม่กิน <laughs> กินบ่เป็นเนาะพี่น้องบ่เคยกินเนาะหุ่นครับโอ้แต่ว่าต้นใหญ่ครับ เอาครับโอเคเดินทางต่อครับบัดนี้นะกลับห้องมาแต่ข้างนอกเนาะครับมาแต่ซื้อ นั่นครับบรรบรรยากาศย่างกลับห้องกับนาตมาด นู่นครับ
ดอกไม้กำลังงาม
ทุ่งไร่ทุ่งนาภูเขา
เกาลัดกำลังเป็นดอก
ย่างทางย่างกลับบ้าน โอ้ดอกไม้ข้างทางครับเลี้ยงอุ้ยงามดีแต่ละคน บรรยากาศนี่แหละครับยามค่ำยามแลงของเกาหลี บ้านเมืองเกาหลี ย่างเลาะ ไปจั่งซี้แหละครับ นั่นก็ทุ่งไร่ทุ่งนาอันนี้ก็เป็นบ้านเขาเจ้า ห้องพัก อันนี้ก็เป็นโรงงานเขาเจ้ากำลังเฮ็ดงานอยู่ก็โอ้เฮ็ดคักเฮ็ดแหน่เด้พี่น้องเฮ็ดงาน พู้น บ่ทันเลิกอยู่ โพดโพพ่อใหญ่นี่ ครับชีวิต ในเกาหลีก็จะประมาณนี้เนาะครับเนาะ หิ้วของ ซื้อของเข้าห้อง แต่ละอาทิตย์แต่ละสัปดาห์ ไม้กางเขนเกเดอยู่นี่โบสถ์เด้อครับโบสถ์เกาหลี <laughs> อันนี้บ่ได้ บ่ได้ไลฟ์สดคือเขาเจ้าดอกเด้อครับเนี่ย ระวังตัวอยู่ <laughs> แต่ว่าก็บ่ได้อันนี้ดอกครับ ตามบุญตามวาสนาแต่ก็ ระวังตัวเองเอาเอา คลิปนี้วิดีโอนี้ก็โอเคครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับอยู่รอดปลอดภัยสุขุผู้คนเด้อ สาธุ